การปฏิวัติทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยียุคใหม่ ให้รากฐานสำหรับการพัฒนาที่แข็งแรงของโซเชียลมีเดียที่หลากหลาย ในขณะที่ข้อดีของอีคอมเมิร์ซแบบดั้งเดิมยังไม่เกิดขึ้น แต่ข้อดีของโซเชียลอีคอมเมิร์ซได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เมื่อ Fingo ถือกำเนิดขึ้น การเลือกซื้อสินค้าจากฐานข้อมูลขนาดใหญ่รวมถึงประสบการณ์ในระบบอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ และการให้บริการแบบครบวงจรในจุดเดียว เพื่อให้สมาชิกสามารถเข้าถึงผู้บริโภคได้จากการแนะนำข้อมูล และให้ความรู้กับเพื่อนๆ เพื่อรับผลกำไร ซี ทู เอ็ม New Supply ยุคอุตสาหกรรมผ่านลิงก์อินเทอร์เน็ต ผู้คนข้อมูลเครื่องจักร การอนุญาตให้ Fingo จัดหาโซลูชันใหม่ๆ ให้กับซัพพลายเออร์และสมาชิกในยุคนี้ ผู้บริโภคสามารถสั่งซื้อสินค้าผ่านแพลตฟอร์ม และแพลตฟอร์มได้รับความต้องการใช้งานจากผู้บริโภคตลอดเวลา มันลบล้างรูปแบบการทำตลาดแบบดั้งเดิม เป็นการปรับปรุงประสิทธิภาพโดยการตัดคนกลางออกไป ทำให้ Fingo สามารถให้บริการที่คุ้มค่าที่สุดแก่สมาชิกได้ ในขณะเดียวกันก็ช่วยให้บริษัทผู้ผลิตสินค้า ตอบสนองความต้องการของผู้ใช้บริการได้โดยตรง Fingo ตอบสนองความต้องการของสมาชิกในการเริ่มต้นด้วยราคาขั้นต่ำ ช่วยแก้ปัญหาความกดดันที่ต้องรักษายอดขายส่วนตัว แพลตฟอร์มนี้เป็นหนึ่งเดียวกับซัพพลายเออร์เพื่อเพิ่มศักยภาพอำนาจการต่อรองของทุกคนในการสั่งซื้อสินค้า และตอบรับความต้องการไปยังผู้ผลิตสินค้าโดยตรง เพื่อลดต้นทุนการผลิต Social E-commerce แพลตฟอร์มการช้อปปิ้งรูปแบบใหม่ ตั้งแต่เปิดตัว Fingo มุ่งมั่นที่จะนำพาผู้คนเข้าสู่ทางใหม่แห่งการช้อปปิ้ง รูปแบบอีคอมเมิร์ซดั้งเดิมนั้นดึงดูดลูกค้าโดยการเข้าร้าน และต้องใช้ความพยายามอย่างมากเพื่อจะค้นหาสินค้าที่ดีที่สุด ในขณะที่สินค้าที่ดีและมีคุณภาพมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ และยากที่จะแก้ไขความต้องการซื้อของผู้ใช้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ในขณะที่สื่อสังคมออนไลน์เติบโตอย่างมากทำให้การแนะนำผ่านช่องทางออนไลน์เป็นเรื่องง่าย เมื่อเปรียบเทียบการค้นหาเองจากคู่มือการช้อปปิ้ง การแนะนำเพื่อนคนสนิทของคุณ ช่วยให้ผู้ใช้สามารถค้นหาสินค้าที่จำเป็นได้รวดเร็วยิ่งขึ้น เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ซื้อและผู้ขายที่ตรงกัน การแนะนำส่วนตัวจะช่วยแก้ปัญหา ความน่าเชื่อถือในการทำธุรกรรมผ่านลิงก์ได้ ในขณะเดียวกันก็สามารถจับคู่สินค้าให้กับผู้ซื้อได้อย่างแม่นยำ ดังนั้นระบบโซเชียลอีคอมเมิร์ซจึงสามารถให้บริการกับผู้บริโภคได้ดียิ่งขึ้น ในทุกๆวันแอปพลิเคชัน Fingo หลายสิบล้าน ถูกติดตั้งลงแพลตฟอร์มโซเชียลที่เติบโตอย่างรวดเร็วในยุคอินเทอร์เน็ต เข้าถึงผู้ใช้อินเทอร์เน็ตนับพันล้านได้อย่างง่ายดาย ผู้ประกอบการขนาดเล็กและเศรษฐกิจยุคใหม่ Fingo นำระบบเศรษฐกิจใหม่มาใช้ ในรูปแบบครบวงจรในจุดเดียว บริการแก้ปัญหาผู้ประกอบการรายบุคคล และช่วยให้ผู้ใช้สามารถกลายเป็นผู้ประกอบการขนาดเล็กได้จริงๆ ข้อดีของผู้ประกอบการขนาดเล็กคือ การลงทุนต่ำ คุณสามารถได้สิทธิ์เป็นตัวแทนสินค้าแบรนด์ และรายการสินค้าในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ได้มากกว่า หนึ่งร้อย รายการโดยไม่เสียค่าธรรมเนียม นอกจากนั้น ผู้ประกอบการขนาดเล็กยังมีต้นทุนเวลาที่น้อย แพลตฟอร์มนี้สามารถแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการซื้อ การจัดส่ง การชำระเงิน และบริการหลังการขาย สมาชิกใช้เวลาว่างเพื่อโปรโมท และเผยแพร่ข้อมูลอย่างง่ายดาย Fingo สร้างระบบสมาชิกและกลไกรายได้ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จัดหาระบบฝึกอบรมที่สมบูรณ์แบบที่สุดช่วยให้สมาชิกแต่ละคนช่วยเหลือครอบครัวได้ด้วยปลายนิ้ว ขณะนี้สมาชิกหลายแสนคนประสบความสำเร็จในการเป็นผู้ประกอบการที่ Fingo สร้างรายได้นับล้านให้กับผู้ใช้ อนาคตเริ่มต้นแล้ว Fingo ในปัจจุบันธุรกิจของ Fingo ครอบคลุมประเทศมาเลเซีย สิงคโปร์ และประเทศไทย และกำลังเข้าสู่ประเทศเวียดนามในเร็วๆนี้ เพื่อเริ่มให้บริการในตลาดที่มีประชากรมากกว่า สองร้อย ล้านคน เพื่อการเข้าถึงที่มากขึ้นของโซเชียลแพลตฟอร์มในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และยึดพื้นที่ขนาดใหญ่สำหรับการพัฒนาอีคอมเมิร์ซ Fingo ตั้งเป้ายอดจับจ่ายใช้สอยของผู้ใช้กว่า หก ล้านคนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีสมาชิกหลายล้านคนก้าวสู่การเป็นธุรกิจแพลตฟอร์มสังคมออนไลน์ชั้นนำในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างแท้จริง